รีวิวตัวละครอย่างเฟเรียลแฟงนะครับ หรือก็คือ ชื่ออะไรนะ Delta ใช่ไหม ตัวนี้
全部デルタの獲物なのです。
นะครับ buff dupe เนาะ YADAGamecenter บริการเกมมือถือทุกเกม ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ยังไงก็ต้อง YADAGamecenter คริสตัลช็อปบริการเติม Robux ราคาถูก rate ดี ไม่แพง บริการสินค้า map ต่างๆ มากมาย ต้อง Crystal Shop เท่านั้น StarBux คิดถึงร้านฟาร์ม map Roblox และบริการเติมพาสคิดถึง StarBux ที่เอา buff dupe มาเนี่ย เพราะว่าตัวละครน้องเนี่ยในความสามารถเลยมันเสกได้หลายตัวแล้วมันเป็นตัววิ่งครับพอเป็นตัววิ่งเนี่ยมันจึงเหมาะกับการชนหน้าบ้านมากกว่า เป็นตัวชนตัวแท้งซะมากกว่านั่นเองครับมันจึงไม่เหมาะกับ ศูนย์จุดหนึ่ง นั่นเองอันนี้ในส่วนตัวของผมนะซึ่งใครจะได้ ศูนย์จุดหนึ่ง มาจะรีก็ได้ไม่รีก็ได้แต่ส่วนตัวผมมองว่า buff ที่ที่สุดเลยจึงขอเป็นการรีวิวตัวนี้ครับซึ่งไอ้เจ้าตัวเฟเรียแฟงเนี่ยหรือว่า Delta ใช่ไหมเออจะหาจากตู้ summon และไม่มีวันหมดไปนั่นเองครับไม่ใช่ตัว limited แต่อย่างใดหาได้จาก Standard Banner และ Rate Up เช่นกันนะครับหาได้จากตู้นี้เลยแน่นอนครับหาได้เรื่อยๆและตัวละครความสามารถเป็นอะไรไงบ้างเรามาคุยกันก่อนครับ passive ตัวละครตัวนี้เนี่ย ศัตรูตัวแรกที่เข้ามาในระยะการโจมตีของเจ้าตัว Delta นะครับมันจะทำการนะครับล็อกตัวละครตัวนั้นเลยเพื่อที่จะโจมตีและตัวละครตัวนี้จะเพิ่ม damage ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยในการโจมตีครั้งแรกนะเออแล้วก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยจะได้รับ speed boost นะครับหรือว่าวิ่งเร็วอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของณตอนนี้ที่มันมีอยู่ตอนเนี้ยวิ่ง สี่จุดสี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สี่จุดสี่ ก็คือ สองจุดสอง ถูกไหมครับมันก็จะกลายเป็น หกจุดหก ทันทีเลยนะฮะแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยมันจะวิ่งเร็วไปโจมตีมอนเลยนะครับหลังจากที่โจมตีไปแล้วนะครับเอฟเฟกต์จะหมดเลยทันทีไม่ว่าจะเป็นวิ่งเร็ว หรืออะไรก็แล้วแต่เรียกได้ว่ามันคือตัวแท้งเลยตัวแท้งตัวชนดีๆนั่นเองนะครับแล้วก็จะ cooldown ตัวนี้แปดสิบวิซึ่งผมไม่รู้ว่าไอ้ cooldown ตรงเนี้ย มันจะหมดไปเลยไหมก็คือแบบถ้าเสกตัวใหม่มามันจะนับเป็น skill ใหม่เลยหรือเปล่าหรือว่าก็คือไอ้แปดสิบวิเนี่ยเป็นเป็น global cooldown ก็คือถ้าเรียกมาตัวใหม่เลยแล้วมันไม่นับอันนี้ก็คือต้องคิดดูแล้วก็แน่นอนครับไอ้ buff หัวใจเนี่ยผมอยากรู้เลยว่าถ้ามันเรียกออกมาสองตัวเนี่ยในครั้งเดียวเนี่ยมันจะนับเป็นสองตัวเลยไหมก็คือตัวแต่ละตัวเนาะมันจะได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยหรือเปล่าและอีกตัวหนึ่งที่ออกมาคู่กันเนี่ยมันจะเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันหรือเปล่านี่คือเป็นการทดลองด้วยเช่นกันนะครับและอีกอันนึงก็คือเอ่อ Shadow Sense เหรอ ใช่ไหมสเคนเหรอไม่รู้เหมือนกันอ่านผิดขออภัยนะครับก็คือถ้ามีตัว Shadow หรือว่าเทพเบียวของเราเนี่ยอยู่ในสนามนะครับก็คือต้องเล่นคู่กันนั่นแหละตัวละครตัวนี้จะได้รับ buff บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วิ่งไวเข้ามาเลยนะครับแล้วก็ได้ crit damage มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ damage เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าตัวเนี้ยผมว่าเล่นคู่กับซิดคือดีมันเหมือนกับกลายเป็นตัวละครที่วิ่งชนวิ่งแทงได้เลยและแน่นอนครับการวิ่งไวตัวนี้อาจจะดูดีกว่านารูโตะด้วยเช่นกันนะครับไม่รู้เหมือนกันลองปั้นให้สุดดูแล้วกันน้องผมก็ตอบไม่ได้แต่นารูโตะตอนนี้น่าจะเร็วที่สุดแล้วเพราะผมทำโอบวกได้ทำหาวิ่งเร็ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้มันเป็นตัวละครวิ่งชนที่ดีแต่ว่าถ้าตัวเนี้ยมันวิ่งชนได้ดีกว่าก็น่าสนใจเนาะซึ่งตัวเนี้ยผมแนะนำว่าเป็น hyper หรือ ultra ดีดูก่อนอันนี้เขาทำเป็น ultra มาแล้วหมายความว่าถ้าตรงเนี้ยอาจจะเป็นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ไหมผมไม่รู้เหมือนกันแต่ตัวนี้ ultra คือดีผมมองว่าเซน cooldown แม่งเจ๋งมากเออก็คือทำ ultra ไปเลยแพงขึ้นกว่าเดิมนิดนึงไม่เป็นไรนะครับแต่ก็ถ้ามันเป็นเซน cooldown สิบวิอยู่แล้วก็ เอ่ออาจจะทำเป็น hyper ได้เช่นกัน เพราะว่าเราเน้นราคาถูกเพื่อที่จะได้เรียกไว เพราะว่ามันเรียกหลายตัวถูกไหมพอเราเรียกไวปุ๊บก็คือประหยัดเงินไปได้เยอะเช่นกันนะครับ โอเค ดูเดิมๆ ขออนุญาตถอดของนะฮะ แน่นอน ก็อันนี้อยู่ที่ หกจุดสี่อ๋อผมไม่รู้เลย sens cooldown เท่าไหร่ อันนี้ sens cooldown ลดไปก็น่าจะประมาณ สิบ แหละ ตัวนี้ sens สิบ วิ ผมว่า ultra ก็ไม่แย่แล้วเสกเร็วมากอันนี้ ultra ไม่แย่ก็แค่ราคาแพงคุณก็ไปใส่ของให้มันเป็นแบบเอ่อลด cost ของมันละกันลงมาแค่นั้นเองเนาะโอเค ระยะ สิบ เป็นตัวละครที่ตีใกล้มากๆพอๆเซเบอร์เลยวิ่งเร็ว โจมตีก็ สองจุดสี่ ไม่ได้แรงมาก damage ก็ ห้าเค อันนี้เรียกว่า ห้าสิบ นะ ถ้า สอง ตัวก็คือ สิบเค นะครับ แต่ถ้าเล่น เจ็ดเค เล่น เจ็ดเค นี่ Seven Knight ประมาณนั้น โอเคไหมอ๋อ มัน แปด วิเหรอ แปด วิเหรอ โอเค ก็ไม่แย่นะ hyper หรือ ultra ก็ได้ตัวนี้ แล้วแต่เลยเลือกได้เลย แต่เหมือนเดิมผมทำ ultra เพราะว่าลดลงมา หนึ่ง วิ ก็มีค่าในการที่จะดันมอนได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ โดยตัวนี้ก็หลบหลีกอยู่ที่ สี่สิบห้า เลยนะเฮ้ยเยอะนะ เยอะนะ หลบหลีกอยู่ที่ สี่สิบห้า เลยนะ skill res อยู่ที่ สิบห้า เฮ้ย ไม่แย่นะ เป็นตัวแท้งตัวชนที่ดีนะฮะ นี่ได้ สาม ตัวเท่ากับว่าคล้ายๆ S เลย เป็นตัววิ่งชนที่ดีด้วย เลือดเริ่มต้นคือมีหมื่นหนึ่งไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น แต่ว่าหลบหลีกที่เยอะอยู่แล้ว ผมว่านี่น่าสนใจนะครับ ability skill คือ cooldown ยี่สิบ อยู่แล้ว แล้วก็อันนี้ก็หมื่นกว่าๆก็ไม่ได้แรงมากนะครับ แล้วก็อัพได้ สี่ ขั้นโดยประมาณนะครับ แต่เราต้องไปดูด้วยว่าอัปเกรดยังไงบ้าง อ่ะ แน่นอนครับ เราใส่ของไปก็เหมือนเป็นตัวแท้งตัวชนอะเนาะ จะใส่อะไรก็ได้ อันนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ใส่ไปเลยนะฮะ แน่นอนไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่แล้ว จะมองเป็นตัวแท้งก็ได้ จะมองเป็นตัว damage ก็ได้เช่นกัน แต่ผมจะเลือกใส่ของอย่างนี้นะครับ เพื่อให้มันพอจะแท้งพอจะชนอะไรได้หน่อยเนาะ ซึ่งก็น่าจะรีวิว สอง ด่านเช่นกันนะครับ ไปรีวิวซิดอันนึง แล้วก็รีวิวเป็นเลลี่อันนึง จะได้เห็นความสามารถว่าเป็นยังไงเนาะ อ่ะ ขอไปดูก่อนว่าเขาทำ buff นิ้วอะไร มันนับ Shadow ที่เป็นบอสไหมครับ ไม่น่านับปะ <laughs> อันนี้ไม่รู้อะดิ เออ ก็อาจจะต้องลองสองที่จะได้รู้นะครับ อ่ะ ลองดู อันนี้เขานิ้วเป็นอะไร อันนี้เขาเป็นโจมตีกับ cooldown การโจมตีนะ ซึ่งเหมือนเดิมครับ ผมมองว่าถ้ามันเป็นตัววิ่งชนน่ะ ก็เอาเลือดนะครับ กับวิ่งเร็วไปเลย เพราะว่าเน้นชนอยู่แล้ว แต่ว่าถ้ามัน damage แรงขึ้นอยู่แล้วเลือดก็ไม่ได้มีประโยชน์นะครับ ก็อาจจะไปทำอย่างอื่นแทน แต่ความสามารถมันไม่ได้มีอะไรเลย พวก stun พวกอะไรเงี้ยเนาะ ก็วิ่งเร็วสำคัญสุด ผมมองนะ ถ้ามันเป็นตัวชนวิ่งเร็วกับเลือดน่าจะสำคัญสุดละ ประมาณนั้น อ่ะ ไปรีวิวกับด่านซิดเลยแล้วกันเนาะ ซึ่งซิดตอนนี้อยู่ที่เหลืออีก สองหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบห้า ตัว สู้ๆแล้วกันใครที่อยากได้นะครับไป let's go ลุยสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มใน map Roblox map Anime Adventure Anime Last Stand และ Anime Vanguard หรือ map อื่นๆอีกมากมายนะครับ และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทเลยเนี่ย วันนี้ผมขอนำเสนอครับ ยู จี Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนั้นฟาร์มได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้น ยู จี Phone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งสามารถฟาร์มได้แบบ auto farm ทั้งวันทั้งคืนเลยครับ ถึงแม้ว่าทุกคนนั้นจะปิดมือถือหรือว่าปิดคอมไปแล้วก็ตาม หรือจะไม่มีเน็ตก็ตามนะครับ ซึ่งตัวเกมนั้นก็จะยังฟาร์มให้เราอยู่ด้วยเช่นกันครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับที่น้องๆ เพื่อนๆทุกคนเนี่ยอยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้ แต่ว่าก็กลัวแบตมันจะเสื่อมเนี่ยหรือว่าจะเปิดคอมทิ้งเอาไว้แล้วก็กลัวที่มันจะเปลืองค่าไฟ หรือก็คือเปลืองเงินของพ่อแม่ด้วยเช่นกันนะครับ โดย ยู จี Phone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆครับ ซึ่งราคาเริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาท ถ้าใครสนใจนะครับ อยากจะดาวน์โหลด ยู จี Phone ลงไปที่ใต้คลิปเลยนะครับ ลงไปโหลดที่ใต้ description ได้เลย แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดนะครับ เจ อี เจ อี เจ อี เพื่อรับส่วนลดอีก ยี่สิบ บาทด้วยนะครับ ปล่อย Delta ไปก่อนเลยนะฮะ ดูซิตัวละครวิ่งเร็วอะไรยังไงนะครับ แบบนี้ โอเคป่ะ ก็ตามนี้เลย แต่ว่าถ้าเราปล่อยซิดมาล่ะ มันจะมี buff เพิ่มขึ้นมาไหมโบ๊ะ เหมือนจะไม่เพิ่มหรือเปล่านะ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้ามีซิดมันจะวิ่งเร็วขึ้นนี่ถูกไหม สี่จุดสี่ เท่าเดิม แสดงว่าเราอาจจะต้องเสกอีกหนึ่งตัวเหรอ อ่า แสดงว่าต้องมีซิดก่อนนะครับ อันนี้คือการทดลองอย่างแรกเลยนะ ถ้าเรียกซิดก่อนแล้วเรียกตัวนี้จะได้ passive ครับ แต่ว่าถ้าเราเรียกก่อนแล้วเรียกซิดทีหลังไม่รอดครับ โอเคไหม การวางเรียงควรจะวางตัวนี้เป็น เอ้ย ควรจะวางซิดเป็นตัวแรก แล้วก็เรียกตัวนี้เป็นตัวที่สอง โอเคป่ะ นี่คือทดลองอย่างแรก โอเคไหม เรียกก่อนซิดไม่แสดง passive ต้องเรียกซิดก่อนแล้วค่อยเรียกตัวนี้ถึงจะมี passive นะครับเท่ากับการวาง position ตรงนี้สำคัญมากนะครับ โอเคเนาะวิเพิ่มสองตัว แสดงว่าหัวใจคือดีแล้วนะครับ ยังไงก็แรงกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง แน่ๆ โอเค หัวใจดีสุดครับตัวนี้ ชัดเจน หัวใจดีสุดแล้วนะครับ เอ่อ ขออนุญาตเปิด ability ขออภัยนะครับ ตามนั้นเนาะ เมื่อกี้ทดลองให้ดูแล้วเนาะ กดตัวนี้ไปปุ๊บ passive ไม่ขึ้นนะฮะ ซิดมาข้างหลังก็ไม่ขึ้นนะครับ โอเคป่ะ แต่ว่าเราเรียกซิดไปแล้ว แล้วเราเรียกตัวนี้ทีหลัง passive ขึ้นนะครับ โอเคป่ะ ตามนั้นเลยนะฮะ ต้องเรียกซิดก่อนนะครับ ตามนั้นเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราอัปเกรดตัวละครกันหน่อยละกันนะ ตัวนี้เลย ก็เราตอนนี้สมมติฐานมันไปหมดแล้ว ที่ผมมองว่าหัวใจน่าจะดีกว่า ซึ่งมันจริงเลยนะครับ มันนับเป็นตัวเลย ซึ่งคุ้มกว่า ถ้ากับหัวใจคือดีที่สุดกับตัวนี้นั่นเองครับ ความสามารถตัวละครตัวนี้ เอ่อ อัปเกรดก่อน อ่ะ เลือดเท่าเดิมเลยเหรอ จริงเหรอ จริงเหรอ damage ห้าพัน มันเพิ่มอะไรวะเนี่ย What ไม่ได้ bug ใช่ไหม What damage เลือดเท่าเดิม damage เท่าเดิม cooldown เท่าเดิม What อันนี้ไม่ได้ bug ใช่ไหม What the fuck อ่ะ ปล่อยไปก่อนหนึ่งตัว เอามาดูกันนะครับ เรื่องการอัปเกรด การอัปเกรดตัวละครผมไม่รู้ bug หรือเปล่านะ อัปเกรดไปหนึ่งขั้นเสียไป หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เนี่ย ทุกอย่างเท่าเดิมเลย อัปเกรดขั้นที่สองเนี่ย เลือดเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งหมื่นสองพัน เป็น หนึ่งหมื่นเก้าพัน damage จาก ห้าพัน เป็น แปดพัน cooldown เท่าเดิม ระยะเพิ่มขึ้น แล้วก็ speed เท่าเดิมนะครับ ต่อมาครับ อัปเกรดขั้นที่สามจากเลือด หนึ่งหมื่นเก้าพัน เป็น สองหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็อันนี้ หนึ่งหมื่นสามพัน ถูกไหม ตามนั้นเลยเนาะ damage เป็น หนึ่งหมื่นสามพัน cooldown เท่าเดิม ระยะเท่าเดิม speed เพิ่มขึ้นจาก สี่จุดสี่ เป็น ห้าจุดห้า นะครับ อัปเกรดขั้นที่สาม damage ก็เท่านี้เลย อ่ะขั้นที่สี่แล้วกันเนาะเลือด สามหมื่น damage หมื่นแปดพัน cooldown ตีเร็วขึ้น ระยะเพิ่มขึ้น วิ่งเท่าเดิมครับ แล้วก็ยังไม่ max นะครับ อ่ะ อัปเกรดขั้นที่ห้าจะเป็น สามหมื่นห้าพัน damage สองหมื่นหนึ่งพัน วิ่งสอง ระยะ สิบหก วิ่ง ห้าจุดห้า เท่าเดิม หมดแล้วแค่นี้ จบ แค่นี้เลย ธรรมดามากนะครับถามว่าเก่งไหม ถ้าได้ ศูนย์จุดหนึ่ง มามันไม่คุ้มไง เออ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ผมว่าคุ้มกว่า เพราะว่า passive ที่มันกระโดดเข้าไปงับเลยอะขั้นแรกเลยผมว่ามันเจ๋งดีนะครับเท่ากับ สอง ตัวมัน damage ดีกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง แน่นอนนะครับ เพราะตัวคูณมันเยอะกว่านั่นเองครับ อ่ะ ปล่อยไปเลย อ่ะแล้วอันนี้จะปล่อยซิดก่อนนะครับ แล้วก็ปล่อยตัวนี้ปุ๊บ ตามนั้นฮะ มันจะวิ่งเร็วมากๆ กลายเป็น หกจุดห้า แล้วนะครับ ยิ่งถ้าคุณทำ stat ดีๆเนี่ย ผมว่าเจ๋งเลยนะ เป็น O บวกเป็นอะไรเงี้ย ผมว่ามันเร็วไม่เห็นปะพอตีปุ๊บ speed เป็น เก้าจุดสาม แล้วพอมันจบปุ๊บ <laughs> speed แม่งลดลงผมก็ไม่รู้มันเอาไปเพื่ออะไร เห็นปะอันนี้ผมไม่รู้มันเอาไปเพื่ออะไร แต่เหมือนจะได้ passive แค่ครั้งเดียวป่ะต่อรอบ ใช่ไหม เหมือนจะได้แค่ครั้งเดียวเลยนะ พอเราลองงี้เราเห็นเลยว่ามันได้แค่ครั้งเดียวเลยอะ อืม เพื่ออะไรวะ สรุปว่ามันกลายเป็นตัวละครไว้ตีบอสอย่างนั้นเหรอ คือไว้ชนบอสเงี้ยเหรอ เรียกว่าเป็นตัว burst บอสแล้วกัน ถ้าตัวอื่นมามันก็ไม่ได้เพิ่มอะไรอย่างนี้เลย ผมว่ามัน ไม่รู้ว่ะ <laughs> เป็นตัวละครกึ่งๆอ่ะ คือมีก็ได้ไม่มีก็ได้อ่ะ แต่ถ้ามีก็ควรเล่นคู่กับชาโดแค่นั้นเลยครับ แอบรีวิวยากเหมือนกันนะตัวนี้ ผมบอกเลย เนี่ย อันนี้มีชาโดอยู่มันก็เลยเพิ่มนะ ชาโดยังไม่ตาย อืม แต่ว่า cri dam ห้าสิบใช่ไหม เดี๋ยวมันจะเพิ่มขึ้นมา เพราะว่าอันนี้ต้องมีซิดดิใช่ปะแต่ว่าซิดเพิ่งปล่อยมาไม่มีประโยชน์ ต้องต้องปล่อยทีหลังซิดถึงจะได้ passive เนี่ย อันนี้ห้าสิบ อ๋อ เมื่อกี้เรียกแล้ว อันนี้ก็ได้อยู่ ถึงไป เนี่ย passive อันแรกใช้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเลย ครั้งเดียวแล้วหมดไปเลย หมายความว่า passive อะไรแบบเนี้ยมันคือการ burst มา burst บอสหรือว่าตัวแรกที่อยู่ในวงของมันตัวแรกคือมันจะตายไวมากนะครับ เรียกว่าเป็นการ burst บอสหรือว่าเคลียร์ตัวแรกที่อยู่ในวงไวที่สุด แต่เป็นตัวละครที่เหมาะกับมือใหม่แน่ๆครับตัวนี้ เล่นได้เล่นดี ในคู่กับซิดก็คือดี ผมว่าน่าจะเป็นตัวละครที่ดีแหละ เอาไว้เป็นตัวชนได้อะประมาณว่าคุณอาจจะไม่ต้องเล่นเซเบอร์นะเอาตัวนี้เป็นตัวชนแล้วมันก็เสกไวด้วย แล้วก็เสกได้ดีกว่าเซเบอร์ด้วยสำหรับผมนะ เสกไวกว่าเซเบอร์ น่าจะแทงได้ดีกว่าชนได้ดีกว่า แต่ว่าถ้าเราจะนับแบบเอ่อ ability skill damage หลาย ๆ อย่างครับ ผมว่าเซเบอร์ดูดีกว่า แต่โดยรวมก็ตัวนี้ไม่กากนะ ใช้คำว่าไม่กากละกัน แค่ว่าต้องทำเวลร้อยผมอยากเห็นเวลร้อยแค่นั้นเองครับ อืม ซึ่งก็ลึก ๆ แล้วก็น่าจะเก่งกว่าเซเบอร์แล้วนะครับ แต่เก่งกว่ากันนิดนึงเท่ากับว่าคุณแล้วแต่คุณจะเลือกได้เลยว่า จะเล่นตัวนี้หรือจะเล่นเซเบอร์ก็ได้นะอ่ะประมาณนี้แล้วกันครับเซราสึขอบคุณมากที่เอามาให้รีวิวนะครับ ตัวไม่ได้ว้าว แต่เรียกว่าเป็นตัววิ่งชนตัวใหม่ละกันนะครับเล่นได้ดีพอๆกับเซเบอร์เลยนะครับแล้วก็ไม่ต้อง evo เออต้องพูดงี้แล้วกันเซเบอร์ต้อง evo ถูกไหมตัวนี้ไม่ต้อง evo ถ้าพูดถึงความเล่นง่ายเล่นง่ายกว่าเซเบอร์นะครับประมาณนั้นละกัน
デルタの獲物、見つけた。